ครับเอาครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาเจออุบัติเหตุโดยบังเอิญนะครับ มาช่วยพี่น้อง เพื่อนร่วมทางกันนะครับวันนี้ครับ
3,000
วันนี้ก็โดน double trip เลยนะครับ3คันล้วนเลยนะครับ นะครับวันนี้ก็ นะครับ วันนี้ก็ได้ออกโรงแล้วนะครับนี่นะครับนี่ครับนี่นะครับรถนะครับก็มี3คันรวดเลยนะครับพิกัดอำเภอลำปลายมาศนะครับ มีนะครับตาช่างนะครับตาช่างหล่นอยู่กลางถนน
จนมันเครื่องมันดับอยู่กับที่เลยน่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
แบบมันไอ้นั่นแดงอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
แดง
นะครับ เดี๋ยว
เป็นอะไรครับ
ก็พอดีรถผมมีอุปกรณ์อะไรนะครับเรียบร้อยแม่ลงแม่แรงบล็อกเบิร์กถอดล้อมีเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาอำนวยความสะดวกให้แล้ว นะครับแล้วก็มี นะครับรถผมอีกหนึ่งคันนะครับมาคอย support ให้นะครับมาคอย support ให้ มาคอย support ให้นะครับ ก็มานี่ครับปิดหัวปิดท้ายเลยนะครับปิดหัวปิดท้ายเลยนะครับ เรา ซึ่งเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดคือ มีดีแม็กคันนึงครับก็กลางถนนเลยชนตาช่างอันนั้นก็ช่วยเหลือไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มาเคสต่อไปนะครับเคสนี้ก็เหยียบตาช่างเหมือนกันแล้วก็ยางหน้าระเบิดนะครับคันนี้ก็ พอดีผมมีอุปกรณ์พอดีนะครับก็เลยได้ทำการช่วยเหลือ ครับยืมแม่ลงแม่แรงนะครับบอกเบิกถอดล้อนะครับอุปกรณ์นี้ครับกำลังถอดอยู่แล้วส่วนอยู่คันหน้านู้นเลยนะครับก็มีรถเก๋งอีกคันนึงครับหม้อน้ำแตกนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากคันนี้ไปก็จะไปคันนู้นต่อว่า จะไปอู่ไหมถ้าจะลาไปอู่เดี๋ยวผมจะติดต่ออู่ให้นะครับนะครับนี่นะครับสวัสดีครับพี่สุชาติครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับดีนะครับ <laughs> นี่ครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับมูลนิธินะครับมาช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตอนนี้ก็มาอำนวยความสะดวกให้เราแล้ว ส่วนผมก็พอดีมาเจอเหตุโดยบังเอิญนะครับมาเจอเหตุก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วก็ช่วยเสร็จไปหนึ่งคันนะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาพอดีมาเจอเหตุโดยบังเอิญนะครับก็ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็แค่เป็นเจ้าหน้าที่ support นะครับพอดีว่ารถผมมีแม่แรงนะครับมีแม่แรงพร้อมบล็อกถอดล้อพร้อมอุปกรณ์พร้อมนะครับก็ได้ช่วยเหลือทางด้านอุปกรณ์ไปนะครับ ช่วยเหลือทางด้านอุปกรณ์ไปนะครับ วันนี้นะครับไซเรนได้ใช้งานแล้วนะครับได้ใช้งานแล้วนะครับได้ใช้แล้ว กลับมาถึงบ้านก็มีเหตุเลยนะครับ เดี๋ยว เนื่องจากมีอุบัติเหตุนะครับมีตาชั่งเนี่ยที่ไว้ชั่งของหล่นอยู่กลางถนนนะครับแล้วผู้ใช้ท้องถนนเนี่ย ประกอบซึ่งตัวนี้เป็นทางโค้งและมืดด้วย ก็เลยชนตาชั่งกันนะครับ2คัน3คันเลยนะครับ นะครับซึ่งคันแรก D-Max นะครับของลุง D-Max เนี่ยเราก็ได้ช่วยเหลือกันโดยการเอาตาชั่งออกจากใต้ท้องรถเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีนะครับ D-Max อีกคันนึงครับซึ่งเป็นตู้คอกทึบนะครับคอกทึบเป็นตู้นะครับตู้ทึบก็เหยียบตาชั่งครับยางระเบิดนะครับ ยางระเบิด ยางระเบิดก็ตอนนี้ก็กำลังทำการเปลี่ยนยางกันอยู่นะครับเปลี่ยนยางกันอยู่ นะครับพอดีว่าในรถผมมีอุปกรณ์อะไรพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ นะครับนี่นะครับ
ลืม
มันคืออะไร
นี่นะครับ
ครับลิงครับผม กันสั่น
นี่ครับกำลังถอดกันเลยนะครับ
ฉะนั้นต้องลากเปลี่ยนหม้อน้ำ
ลอง เขารอประกันอยู่รอประกันมา
อ๋อโอเคน้องอุ้มไม่ต้องเอาแล้วแม่แรงถอดได้แล้ว <laughs> ได้แล้วยกขึ้นแล้ว
ลองวางดูได้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแต่ว่าไม่รู้แม่แรงทั้งสุดหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ได้อยู่ไหม
น่าจะได้
ได้ไหมพี่
ได้
ได้ไหมโอเคโอเคครับ กลัวแม่แรงมันจะสุด <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนล้อนะครับทำการเปลี่ยนล้อ
ลมอยู่
นะครับ
หน่อยหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ไปเราจะไปดูรถเก๋งกันนะครับได้เห็นบอกว่าหม้อน้ำแตก <laughs> หม้อน้ำแตกนะครับ
เดี๋ยวตัวนั้นออกเลย
นะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเรา
จะออกไหน
ฮะ พอแล้วเปลี่ยนตัวไม่แล้ว
ครับ นี่ครับ อุ้ยโอเคครับนี่นะครับ ถึงพี่เขาจะนะครับดูนะครับ ถึงพี่เราจะไม่มีสติกเกอร์เลยสักแผ่นเลยนะครับแต่เราก็ยังถือว่าเป็นพี่น้องเพื่อนร่วมทางด้วยกันนะครับ เราก็ช่วยกันเต็มที่นะครับนี่ครับ เป็นเพื่อนร่วมทางนะครับ ถึงจะไม่มีสติกเกอร์เลยสักแผ่นนะครับแต่เราก็ช่วยนะครับ เราก็ช่วยนะครับ นะครับ
ได้แล้วเขาอูเปลี่ยนหม้อน้ำเท่านั้นแหละ
นี่ครับเดี๋ยวโอเคนี่ก็เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนจะเสร็จแล้ว โอเคน้องอุ้มไม่ต้องมาแล้ว <laughs> แม่แดงยกแม่แดงพี่ยกได้อยู่ เดี๋ยวตอนนี้ก็ประกอบล้อแล้วครับประกอบล้อแล้ว
ผมอาบน้ำไหมวันนี้ตะกอนมันต้องไปเตะ
เงี้ยแล้วเดี๋ยวเงี้ย
เออเงี้ยแล้วตะกอนมันต้องเตะ
จะได้เปียกตีกัน กูอาบอยู่บ่ได้ดอกเด้อน้ำบ่อาบอ่ะ
โอ้ยเงี้ยวันนี้อาบน้ำแล้วบ้างมึงถือว่า
สวัสดีครับน้องมิตร สวัสดีครับพี่เบียร์สวัสดีครับ กลับมาบ้านก็ได้เรื่องเลยพี่ กลับมาบ้านได้เรื่องเลย เต้ย ลองโทรไปถามลูกเก่งดีว่าจะลากไปอู่ไหมหรือรอประกันหรือยังไง
โอ้ยพวกมันจะได้ตรงไหน
ไม่ใช่ถ้า บอกว่าน้ำมันแตกก็จะทำเดี๋ยวได้ลากไปอู่ช่างไกล ถ้าจะทำอ่ะ เดี๋ยวจะลากไปให้ สวัสดีครับพี่วิชัยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เราก็นี่ครับปลอดภัยนะครับก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับหลายท่านนะครับอำนวยความสะดวกอยู่ท้ายรถซึ่งเป็นช่วงหัวโค้งพอดีนะครับ
นะครับมาแรง ของใครที่ไม่ลอง
ลอง
เรายกขนาดมาทีนี้ มันแน่ครับ
แล้วพี่เอาไปข้างหลัง
อันไหนเอ่ย ไม่ใช่ตัวดำตัวดำนี่ของผม
ครับ
ตัวดำนี่ของผม แล้วก็ทอนต่อด้วย
ถอดไม่ออก
มันไม่ได้ไหมมันมีเป็นปิ้นอยู่
ไม่มีใครควง แน่น
คันมือนะเมื่อกี้
เดี๋ยว
ช่างเป็นเหตุ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไล่เสียยัง
ฮะ
คุยรายละเอียดแป๊บนึงเดี๋ยวลองไล่ไปก่อนเอ้ย อยู่จากไล่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่คุยรายละเอียดแป๊บนึง
ครับ ครับ
คือน้องปิ๊กก่อนก็ได้แต่พี่ คือจุดนี้แหละพี่เคยขอไอ้ ทางแผงการทางแถวอบตทางอะไรหลายอย่างส่งไปแบบมันมีไฟชะโงกไฟส่องสว่าง
ครับ ใช่พี่ช่วงโค้งนี่อันตรายมาก
ใช่ จุดเสี่ยงจุดอะไรพี่เอาเข้ามาถ่ายหมดเลย อุบัติเหตุเกิดมากที่สุด จราจรเราไม่มากโรงพักเราไม่มากทั้งอะไรมากเขาไม่เคยมาขออบตขอแผงการทางขออะไร
ครับ
เขาโยนกันไปโยนกันมา
อย่างว่าแหละ
ทางนั้นน้องไล่สดบอกขอไฟส่องสว่างตรงนี้หน่อยในหมู่บ้านถนนสี่เลน
ได้ครับได้ครับ
ถนนสี่เลนแต่มันมีสองฝากทางที่ชาวบ้านเขาเดินไปเดินมา
ใช่
เขาบอกว่า ไม่ครับรอประกัน
เขารอประกันอย่างเดียวไม่
รอประกันก็เรื่องของพี่แล้วผมก็แยกย้ายแล้วรอประกัน
นะเราลองบอกเขาหน่อยก็ได้นะบอกว่าถนนเส้นนี้ตรงนี้หมู่บ้านเย้ยม่วง
ได้ครับได้ครับ
เคยขอไปแล้วไม่ไฟส่องสว่างแยกตามแยกต่างๆแล้วก็เรียกไฟชะโงก
ได้ครับ
หมู่บ้านนะ
ได้ครับ
เป็นถนนสี่เลนมันจุดเสี่ยงมากที่สุด
ครับ
แต่มันจะได้
แล้วดามต่อผมไปไหนเนาะ
อยู่ข้างหลังครับแค่หมุน
อ๋อแต่เอาอยู่ข้างหลังใช่ไหม อ๋อ
อะไรขึ้นหมุนล้อ
เอานะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วส่วนรถเก๋งก็เขาบอกว่าเขาจะรอประกันนะครับรถเก๋งก็จะรอประกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็นะครับมีเจ้าที่ก็มาอำนวยความสะดวกอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะครับคอยโบกรถ ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับไม่อันตรายเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็นะครับ เดี๋ยวก็ ก็มีทั้งหมดก็ประสบเหตุทั้งหมดนะครับ3คันนะครับ3คันนี่ครับ นะครับโอ้พี่ครับเบาครับเบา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 นะครับค่อนข้างชัวร์ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโค้งด้วยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะครับเป็นช่วงโค้งด้วย เป็นช่วงโค้งด้วยนะครับเห็นไหมครับมืดตึ๊บเลยไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยครับมืดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าตรงนี้จะเป็นช่วงโค้งพอดีแล้วไม่มีสัญญาณไฟไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับ นี่ครับนี่ครับดูนะครับไม่มีสัญญาณไฟไม่มีอะไรเลยนะครับ นะครับ
ให้หน่วยงานมาช่วยเรื่องไฟส่องสว่าง
ได้ครับ นะครับ นี่นะครับส่วนรถเก๋งที่เห็นเปิดไฟพามาอยู่แวบๆนึงก็หม้อน้ำแตกนะครับก็ถามพี่เขาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรอประกันนะครับ จะรอประกันแต่ว่าไม่รู้ ถึงประกันมาก็คือก็คงต้องลากกันอยู่ดี <laughs> ก็คือประกันมาก็ต้องลากกันอยู่ดีนะครับไม่งั้นก็ต้องเอารถสไลด์มา
ครับ ลุงครับ ลุงครับลุงครับ
นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับตอนนี้
ไปครับ
เดี๋ยวก็จะจบนะครับเดี๋ยว นะครับ นี่ครับไม่ถึงไม่มีสติกเกอร์กลุ่มไม่มีถึงไม่มีสติกเกอร์กลุ่มไหนเลยสักกลุ่มหนึ่งครับแต่ว่าเราก็ช่วยกันด้วยใจเพราะเราถือว่าเป็นพี่น้องนะครับร่วมอาชีพเดียวกันนะขับรถแล้วก็ เป็นพี่น้อง ใช้ถนนเส้นเดียวกันนะครับไม่ได้แบ่งแยก นะครับ
จะเก็บไปของป้า
นี่ครับ พอดีในรถมีผมมีอุปกรณ์มีแม่แรงมีอะไรพร้อม นะฮะพอดี โอ้พี่ไม่ต้องใส่หรอกไว้งั้นแหละ
ใส่เลยก็ได้
ไม่ <laughs> ต้องใส่ก็ได้ เพราะยังไม่เคยได้ใช้ทีเดี๋ยวพอมันได้ใช้แต่ก็โยนทิ้งอยู่ดีถุง แหมเมื่อกี้มา กำลังมองอยู่ตรงนี้อยู่แงะไปดูที่เห็นตาลุงช่วยลุงจอดอยู่กลางถนนเลยเอาชิบหายแล้ว
ใช่ ผมก็แบบ รูดจนมันดับเครื่องเลยมันแรง
ใช่
หลบก็ไม่กล้าหลบแหละเพราะมันจวนตัวแล้ว
ครับ ครับ
แต่ดีรถลุงสูงเลยมันไม่เป็น
อืม
ใช่รถลุงสูง
รถผม
ถ้าสมมติมันถ้ามันเตี้ยมันอาจจะไม่เข้าเครื่องนะ
เอามาเห็นอยู่ ใช่
กระเด็นออกเลยอ่า
ถ้ามันเตี้ยอาจจะไม่เข้า
น้ำเนี่ย
ใช่
ก็เหมือน
หมอน้ำ
รถเก๋งนั่นแหละ มันกระแทก
โอ้แต่ว่าชนปุ๊บขึ้นข้างหน้าเข้าข้างหน้าเลยดิ
อันตรายเนาะ
โอ้
ที่แรกเห็นใกล้ๆเหลืองๆมันก็นึกว่าลังเบียร์อะไรประมาณนั้นน่ะ
อ๋อครับครับครับ
ใช่ก็ผมเหยียบผมว่าทางเบียร์นะแต่ผมหลบไม่ทันไง
เออลังเบียร์ผมเห็น
พ้นโค้งมามันเห็นเลยไง
เหลืองๆอ่ะ
ใช่
เออ
มันจะอยู่เนี่ยประมาณเส้นกลางตรงเนี้ย
เรา
เออ
ก็ไม่กล้าหลบอยู่แล้ว
ตอนที่ผมมานะ พอผมเหยียบชนปึ้งปึ๊บแล้วรถเก๋งมาเลย ใส่ตึ้มแล้วมันกระเด็นไปเลนนู่นแล้ว
อ๋อ
ลุงแกก็มา
ไม่น่าเชื่อแต่ช้างตัวเดียวเล่นจะจอ3คันเลยเนาะแต่ช้างตัวเดียว
เป็นรอ
จังหวะได้เลย
รถเก๋งสวยสุดเลย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
จังหวะพอดี
ช่างเป็นเหตุสังเกตได้เนาะ
เออ โอเคขอบคุณครับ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 นะครับ
นะขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับครับ
ผม
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการช่วยเหลือนะครับส่วนรถเก๋งคันหน้าเนี่ยซึ่งคุยกับพี่กันแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับจับกล้องหน้าก่อน ก็เดี๋ยว ส่วนโอ้ยมันข้างหน้าไม่เห็นเลยอ่ะอันนี้กันอ่ะ ก็รถเก๋งคันหน้านะครับก็เดี๋ยว พี่เขาจะรอประกันนะครับก็ เหตุเดียวกันนะครับก็ ตาช่างเหมือนกันนะครับคู่กันนี้ คันแรกเลยนี่ครับก็หม้อน้ำแตกนะครับหม้อน้ำแตก หม้อน้ำแตกนะครับ หม้อน้ำแตกก็นี่นะครับอันนี้ก็เป็นรถผมเองนะครับ ได้ใช้สัญญาณไฟวับบามแล้วนะครับวันนี้ครับ นะครับเดี๋ยว รอเคลียร์ที่เคลียร์ทางอะไรก็เดี๋ยวน่าจะแยกย้ายดูว่าจะมี ว่าอะไรนี่นะครับกวนมาด้วยไหมครับลุงสองคันนี่ก็นะครับนี่ครับคันหลังก็นะครับเป็นตาช่างที่ชนตาช่างเหมือนกันนะครับสองคันหลังนี้คือสองคันนี้คือผู้ประสบเหตุเลยนะครับ ที่ชนตาช่างเลยนะครับ นะครับ ส่วนรถเก๋งคันนู้นก็ ส่วนรถเก๋งคันนู้นก็รอประกันนะครับรอประกันเนี่ยพี่บอกรอประกัน เห็นแล้วรอประกัน รอประกัน นะครับรอประกัน รอประกันสวัสดีสมาชิกท่านใดครับติดสายลุยด้วยครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่ก็มีสายลุยครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวเราไปดูเคสนู้นกันหน่อยซะดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูเคสนู้นซะหน่อย เห็นบอกหม้อน้ำแตกนะครับหม้อน้ำแตกก็ชน ตาช่างเหมือนกันนะครับชนตาช่างเหมือนกันนะครับ ดูนะครับชนตาช่างเหมือนกัน เดี๋ยวดูเราไปดูกัน ครับ ก็ชนประสบเหตุตรงนี้เลย3คันรวดเลยนะครับชน3คันรวดเลยนะครับรถกระบะ2คันนะครับแล้วก็รถเก๋งคันหนึ่งแต่ว่าคันนี้น่าจะหนักสุดน่าจะเป็น หม้อน้ำแตกเลย
แงยุบเลย
รถเมล์ยุบมาก ด้านบนมี
มีอะไรทำบ้าง
มี
โอ้
ไป
น้ำหม้อน้ำแตกเลยมั้ย <laughs> หม้อน้ำแตกเลย
เป็นเลนเหมือนกัน
จะวิ่งมาคิดแล้วเห็นมีคันนี้มาเลยชนป้าบัว
มันน้ำกระจาย
หรือว่าจะลากไปไว้ที่ปลอดภัยก่อน
โอ้ลากไม่ได้เลยครับมันมีเชือกมันมีอะไรมาเลย
ผมมีสเตย์
เออลากได้เหมือนกัน
เอาไหมอ่ะ
ไปไว้เจง
ไปไว้ที่ไฟแจ้ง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 หน่อย
ไปไว้ที่แจ้ง
แจ้งหน่อยเออ
เพราะตรงนี้มันช่วงโค้งพอดีอ่ะ
เพราะมันมืดด้วย
ใช่มืดด้วย
หรือจะเข็นไป
เอาไง มีลากได้ไหมอ่ะมีช่องลากไหมอ่ะ
เข็นก็ อยู่หลายคนอยู่
มีหูล่างอยู่ว่างข้างล่าง
ลากไหม
ได้
ลากไหมลากไหม
นี่หูล่างอยู่นี่ป่ะนี่แกะเลย
ใช่มันต้องแกะเนี่ยลากอ่ะ
ว่าผมมีสายสเตย์อยู่
ไปลากไว้ตรงที่มีไฟอ่ะ
ใช่เวลามีไฟตรงนี้อันตรายดิ เดี๋ยวพวกมาซัดเดี๋ยวซ้ำซ้อนอีกอะ มันก็มีสองพวกอะโผล่มาเจอไซเรนปุ๊บตกใจหักหลบเลย
หักล้มเลยพี่หักใส่ดิ
เออ
รถใหญ่ไม่เท่าไหร่มัน
<laughs> ใช่
รู้จัก
รถใหญ่มันออกนี่อยู่แล้วแต่มอไซค์อ่ะ
เออ
แบบนี้มันเกิดบ่อยมันก็จะจุด
ไปก่อนเลยครับผมลงของ
เดี๋ยวจะเขียนไปใกล้ๆ
โอเคพี่งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนต้องไปลงของ
ได้พี่โอเคครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ เดี๋ยว
ป้าก็ต้องแกะ
เอานี่ก่อน
แกะ
เอาโอเคพี่ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับพอดีแบตหมดแล้วเหลือ 1% เอง โอเคขอบคุณพี่